สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิมารีวิวรถไถบ่มีหางมันสิตักหินได้บ่ มาเบิ่งกัน มาเบิ่งกันได้เลยค่ะ รถไถบ่มีหาง มันจะตักหินได้บ่ มันสิตักหินขึ้นบ่มื้อนี้ โอ้ยมันตักบ่ขึ้น <laughs> ที่แรกสั่งมา เอ่อ ช่างเพิ่นบอกว่า เอ้า คือบ่สั่งว่าหางนำรถมันสิยกล้อเดะบ่เชื่อเพิ่นก็เลยมาเอาถังฉีดหญ้าอยู่หลังบ้าน ได้เป็นตัวถ่วง มันจั่งบ่ลอย
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
สรุป ตักบ่ได้จ้า บ่มีตัวถ่วงตักบ่ได้ น้ำหนักมันบ่ได้ค่ะ โอ้ เซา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 อย่าหาเฮ็ด ตักหินยังไงเนี่ย ให้ล้อข้างหลังลอย อ้าว บ่มีตัวถ่วงนี่หว่า
เอาอย่ามาใกล้แหมคนไทยคลิปอยู่แหม
รถสิห่างเด้ พุ่นน่ะใส่เต็มมุงกี้ โอ้รถมันสิคว่ำอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด สรุปตักบ่ได้เด้อจ้าบ่มีตัวถ่วง เอียงซ้ายเอียงขวาโดดไปคือกบ ตักหินยังไงให้โลกจำมาดูค่ะ
อ้าวเก้าตัวนั้นน่ะ
ถอดตัวถ่วงออกแล้วก็สิมาใส่ตัวถ่วงตัวบัดนี้ หาแต่แนวเฮ็ด แต่ละมื้อ คันพักคันได้พักแหน่แทนที่จะให้เราพัก ให้เฮ็ดแต่งาน นี่เวลาพักผ่อนคือส่งหินเสร็จแล้ว ตกแลงมาจักมันมาเฮ็ดอิหยัง
เอาเลยจะที่มาไถไปอันนี้ไหม